สวัสดีครับ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน นะครับ ทุกคนนะฮะ ผู้ปกครองครับมีเรื่องที่ทางโรงเรียนหรือว่าทางส่วนราชการเนี่ย จะขอ รบกวนผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการรับเงินนะครับ 2,000 บาท นะครับจากทางราชการนะครับเนื่องจากว่าการกรอกแบบฟอร์มครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับเมื่อมีการตรวจสอบและทางราชการ นะเห็นว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วน นะครับทางราชการก็เลย จะขออนุญาตให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ กรอก นะข้อมูลเพิ่มเติม นะครับสองเรื่องนะสองเรื่องด้วยกันก็คือแบบฟอร์มเดิมนี่แหละนะครับแบบฟอร์มเดิมนี่แหละแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้เพิ่มนะครับอยู่2เรื่อง ด้วยกัน นะครับก็คือ จะรบกวนนะครับให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ กรอก นะครับกรอก ถ่ายบัตรประชาชนนะครับกับสำเนา หน้าบัญชี นะครับสำเนาหน้าบัญชี นะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้อยู่นี่นะครับเขาจะขอเพิ่มก็คือสำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครอง แล้วก็สำเนาหน้าบัญชีธนาคารโดยให้ทำแบบนี้ครับ นะฮะให้ผู้ปกครองเนี่ย นำบัตรประชาชนหน้าแรกกับ หน้าบัญชีหน้าแรกเนี่ยวางเรียงกันเลยนะครับแล้วใช้มือถือเนี่ยนะครับมือถือถ่ายลงไปในโทรศัพท์ก่อนเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนข้างล่างด้วยนะชื่อให้ตรงกันอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยนายธรรมดาสาธุนะฮะบัญชี ธนาคารที่จะให้โอนเงินเข้าเนี่ยก็ชื่อนายธรรมดาสาธุใช่ไหมครับให้ตรงกันนะครับเงินบัญชีกับ เลขบัตรประชาชนเนี่ยให้ตรงกันแล้วอย่าลืมเขียนตรงนี้ด้วยสำเนาถูกต้องนะครับนายธรรมดาสาธุนะครับตรงเนี้ยเป็นอะไร กับนักเรียนนะครับเป็นบิดาหรือเป็นปู่คุณปู่คุณย่าอะไรก็เขียนไปข้างล่าง นะครับ นะนี่คือเรื่องจะรบกวนนะครับให้เข้าไปกรอก ตามแบบฟอร์มซึ่งเป็นแบบฟอร์มเดิมนี่แหละครับโดยครั้งนี้จะมาแปลกหน่อย จะยากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่าเขา จะให้กรอก อีเมลนะครับรหัสอีเมลคืออะไร นะครับนะฮะเดี๋ยวเขาจะให้กรอกนะครับอีเมลเข้าไป อีเมลเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วแหละบางท่านอาจจะไม่รู้เดี๋ยวจะบอกว่าต้องกรอกยังไงได้อีเมลจากตรงไหนนะฮะทางโรงเรียนได้สร้างอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน ไว้ให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนไว้ใช้ซึ่งอีเมลพวกนี้นะครับนักเรียนจะสามารถเอาไว้ใช้ตลอดชีวิตเลย นะฮะเพราะสมัยนี้นะฮะเขาส่งเอกสารส่งไฟล์งานอะไรเนี่ยด้วยอีเมลแล้วนะครับ เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะที่จะต้องใช้นะนักเรียนก็จะได้ฝึกทักษะไปด้วยผู้ปกครองจะได้ฝึกทักษะไปด้วย กรอก ได้เท่าที่ทำได้นะอยากให้ทำเพราะว่ามันต่อไปเนี่ยมันต้องใช้ ตลอดครับผู้ปกครองครับก็เลยจำเป็นต้องให้กรอก นะครับกรอกมาให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวภายหลังมันมีปัญหาอะไรเนี่ยนะค่อยมาว่ากันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับวิธีการก็คือ เหมือนเดิมครับเข้าไปแบบฟอร์มซึ่งจะเป็นแบบฟอร์มใหม่นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ นะครับให้ผู้ปกครอง ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งลิงก์นะครับก็คือ สิ่งที่ทางโรงเรียนเนี่ยนะครับได้ส่งไปอย่างเงี้ยนะครับที่เห็นเป็นลูกศรบนๆอยู่เนี่ยนะฮะนี่เขาเรียกลิงก์ส่งเข้าไปทีเนี้ยคราวเนี้ย เขาป้องกันการนำเอกสารเช่นบัตรประชาชนเลขที่บัญชีของผู้ปกครองไปใช้เรียกว่าเขาป้องกันเขา safety ให้เต็มที่เขาก็เลยให้กรอกอีเมล นะอีเมลคืออะไรนะครับพอคลิกเข้าไปเนี่ยผู้ปกครองครับ1คลิกเข้าไปในอีเมลสมมติว่าผมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก่อนที่มันจะเป็น หน้านี้นะครับผู้ปกครองครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บอ่ะมันจะขึ้น นะครับอีเมล นะครับอีเมลให้ ผู้ปกครองเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดู ชัดๆนะครับก่อนว่า พอคลิกลิงก์เข้าไปแล้วอ่ะมันจะขึ้นหน้านี้ครับผู้ปกครองครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวขยายให้ดูก่อน นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้Microsoft เนี่ยนะครับมันจะขึ้นหน้านี้ ลงชื่อเข้าใช้ และก็ผู้ปกครองจะต้องกรอกอีเมลเดี๋ยวจะมีอีเมลให้ดูว่า ให้ นะครับทางครูเนี่ยเขาจะส่งลิงก์เข้าไป ในให้ผู้ ส่งรหัสผ่านส่งอีเมลของนักเรียนเนี่ยโดยใช้รหัสเลขที่ของนักเรียนนี่แหละ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับของนักเรียนนี่แหละ นะพอมันขึ้นหน้านี้แล้วนะครับให้ผู้ปกครอง นะครับ กรอกนะครับอีเมล นะครับของ นักเรียนเข้าไปเช่น นะครับรหัสผ่าน และก็อีเมล นะครับที่ ครูส่งให้เนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวขยายให้ดู เดี๋ยวมันจะดูแตกๆนิดนึงเดี๋ยวมันโปรแกรมกำลังโหลดนะครับ พอให้ได้มาปั๊บนี่ครับผู้ปกครองครับ นักเรียนทุกคน สมมติว่าผมใช้ตัวอย่างของนักเรียนห้องนี้นะครับเป็นช่วงชั้นที่2นะฮะนี่คือด้านหน้าเนี่ยเลขที่1เป็นต้นไปเนี่ยด้านหน้าเขาเรียกว่าอีเมลเขาบังคับแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษ นะครับมันก็เลยต้องใช้ภาษาอังกฤษ โดยเน้นย้ำนะครับอีเมลนี้ให้ ผู้ปกครองจดไว้เขียนไว้ ไว้ไหนก็ได้ที่มันจำเห็นได้ง่ายๆไว้ฝาบ้านเลยหรือเมมไว้ในมือถือบอกนักเรียนด้วยนะครับเมลนี้จะใช้ตลอดชีวิต และก็รหัสผ่าน ผู้ปกครองครับกรอกอีเมล ลง ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็คือ รหัสข้างหน้าเนี่ย S สิงคโปร์เนี่ย S ตัวเนี้ยให้ผู้ปกครองกดที่โทรศัพท์ เป็นตัว S ใหญ่นะครับ ตัว S ใหญ่ ใส่ P เข้าไปเป็นตัว P เล็กนะฮะ เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ใส่เลขลงไปเนี่ยนะอย่างคนแรกอ่ะผม จะกรอกตัวอย่างคนนี้แหละนะ P S P 8 9 8 4 6 at นี่ตัว A ที่มีหางยาวๆแบบกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่า at อย่าไปใส่ตัว A นะครับไม่ใช่ A แบบนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ A เล็กธรรมดาแต่ว่าหางมันจะยาวมาถึงนี่เลยเขาเรียกว่า at rpk 14 dot เนี่ยไอจุดเล็กๆตรงเนี้ยในโทรศัพท์เนี่ย dot นะอย่าลืมนะ ผิดไม่ได้นะครับข้ามไม่ได้ dot นะครับ ac dot th ตัวเนี้ย ใส่เรียบร้อยนะใส่ช่องตรงนี้ นะครับใส่ช่องตรงนี้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วกดถัดไป นะกดถัดไปแล้วเนี่ยมันจะให้ใส่ รหัสผ่านผู้ปกครองครับรหัสผ่านนี่นะครับ S P ซึ่งเขาใช้รหัสนักเรียน นะครับ ให้เขาตั้งให้เรียบร้อยแล้วผู้ปกครองอย่าลืมนะทั้งอีเมลทั้งรหัสผ่าน SP 01052552 เป็นวันเดือนปีเกิดของนักเรียนนั่นแหละ นะครับดังนั้นจำให้ได้ให้แม่นพอกดเข้าไปแล้วตรงนี้เนี่ย มันถึงจะเข้าหน้านี้ครับผู้ปกครองครับนักเรียนทุกคนนะครับมันจะเข้ามาหน้านี้ นะเดี๋ยวนะครับ เมื่อกดลิงก์ เข้ามาแล้วเนี่ย ผมกดเข้ามา ที่ผม กดแล้ว มันไม่มีให้กรอก เพราะว่าผมเข้าไปแล้วเครื่องผมมันจำรหัสแล้ว มันก็เลยไม่มีให้กรอกหน้าแรก นะครับนะเดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นี่ขึ้นมาหน้านี้ นะครับแล้วก็เริ่มกรอกครับคลิกเข้าไปเหมือนอันแรกเลยนะครับที่เรากรอกไปเนี่ยประถม 1-6 ก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วกรอกไปเรื่อยๆนะฮะ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะกรอกของ นักเรียนคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับกิตติศักดิ์สาวงเนี่ยนะผมจะกรอกเป็นตัวอย่าง นะผมกรอกอีเมลเข้า ซึ่งผมกรอกเป็นอีเมลผมนะตอนแรกนะกรอกเข้าไป แล้วผมจะลองกรอกคนนี้ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง คนนี้สมมติว่ากิตติศักดิ์สมมตินะครับกิตติศักดิ์เนี่ยที่จริงเขาปีนี้ผมจำได้ว่าเขาน่าจะอยู่ป.6 แล้วแหละ แต่ในที่นี้ ผมก็1 ถึง 6นะครับ1 ถึง 6 ต่อมาเหมือนเดิมครับมันเป็นแบบฟอร์มเดิมนั่นแหละตั้งแต่กรอกครั้งแรกเพียงแต่ว่ามันมีเพิ่มให้เพิ่มรูปภาพเฉยๆกิตติศักดิ์สมมติผม กิตติศักดิ์คนนี้ ผมเอาสมมติป 2/3 นี่แหละเนาะแต่ว่าให้ผู้ปกครองและนักเรียนกรอกห้องของตัวเองนะครับไม่ใช่กรอกตามครูนะ กรอกห้องของตัวเองในที่นี้อยากเอาตัวอย่างนักเรียนของปเล็กๆนะเพราะว่า บางทีเด็กก็เข้าใจยากนะครับผมว่าอยู่ป 2/3 ทีนี้บัตรประชาชน 13 ตัวกรอกเหมือนเดิมครับในที่นี้ผมสมมุตินะครับว่าบัตรประชาชนผมเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เด็กชายนะกรอกเข้าไปเหมือนเดิมครับแบบฟอร์มเดิมเลย นักเรียน ชื่อนักเรียนนะครับไม่ต้องพิมพ์นำหน้าคำนำหน้าเนี่ยเด็กคำนำหน้าเด็กชายเด็กหญิงไม่ต้องพิมพ์นะครับ ชื่อไปเลย ชื่อไปเลย ในที่นี้ผมบอกว่าผมจะยกตัวอย่างจิตติศักดิ์สาวงศ์ นะผมก็จะใส่ กิตติศักดิ์ ชื่อแล้วนะครับ กิตติศักดิ์ นามสกุล สาวง ทีนี้ เลื่อนมาข้างล่างทีนี้ผู้ปกครองต้องกรอกบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ13หลักเหมือนกันบัตรประชาชนของตัวเอง13หลักใส่เข้าไปเอาในที่นี้ผมก็กรอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วก็ชื่อผู้ปกครองสมมติชื่อผู้ปกครอง นายนะผมใส่คำว่าสา ธุ อันนี้สมมตินะครับสมมตินะ ชื่อว่านายสาธุ คนดี คนดี ใส่ชื่อผู้ปกครองเสร็จแล้วสัมพันธ์เป็นอะไรกับนักเรียนสมมติว่าเป็นพ่อคลิกคำพ่อ นะครับต่อมาเบอร์โทรผู้ปกครองเบอร์อะไรกรอกเข้าไป 0 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8ผม ทีนี้เมื่อกรอกตรงนี้เสร็จแล้วเขามีคำว่า next นี่ next เนี่ยตรงสี ตรงเนี้ย น้ำตาลเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ตอนนี้เรากรอกไปแค่นี้เองนะ1ใน3หน้าเนี่ยนะ next คลิกคำว่า next เข้าไปครับ ในมือถือผู้ปกครองก็ใช้นิ้วจิ้มไปพอดีผมทำคลิปสอนในโน้ตบุ๊ก นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วมาหน้าต่อมา บัญชีธนาคารบัญชีอะไรสมมติว่าเป็นกรุงไทยเอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปในมือถือตรงคำว่ากรุงไทยวงกลมเล็กๆเนี่ยนะฮะจิ้มเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงไปครับ ชื่อบัญชี นะเงินฝาก ให้ตรงกับสมุดบัญชีคำว่าชื่อบัญชีก็คือเจ้าของบัญชีแหละนายอะไรเมื่อกี้ผมคลิกไปเป็นบัญชีของคุณพ่อสาธุ สาธุ ก็ใส่ สาธุลงไป นามสกุลอะไรคน ดี เลขที่บัญชีทีนี้ก็ใส่เหมือนเดิมเลขที่บัญชีอะไรในนี้ผมก็สมมติอีกนะเลขที่บัญชีของท่านคืออะไรเงินที่เขาจะโอนเงิน 2,000 เข้าน่ะบัญชีอะไรใส่เลขที่บัญชีไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาหน้านี้นะครับเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา ที่เขาขอความร่วมมือนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนี่แหละ จะต้องกรอก ภาพอัปโหลดภาพ เนี่ยนะครับผมลองอัปโหลดเพื่อมาดูปัญหาว่ามันเป็นยังไงมันจะอัพได้ไหมขนาดภาพเนี่ย เขาให้ไม่เกิน10 เมกะบิต นะครับผมก็เลยลองดูนะครับลองดูนะครับเมื่อท่านถ่ายภาพบัตรประชาชนเนี้ย กับบัญชีธนาคารแล้วเรียบร้อยนะครับที่ ให้ ลองทำไว้ล่วงหน้านั่นแหละนะครับ นะบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับ ก็ มาอัปโหลดลงตรงนี้นะครับทุกท่านครับมาถึงหน้านี้แล้ว เกือบจะสุดท้ายแล้วให้ทุกท่านคลิกคำว่าอัปโหลดไฟล์นี่ตรงเนี้ยตรงเมาส์ชี้สีเหลืองๆนี่นะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเอาบัญชีธนาคารที่เราเก็บไว้ในมือถือนั่นแหละ ที่ถ่ายไว้นั่นนะลงมานะคลิกตรงนี้แล้วในมือถือท่านก็เอามือนะครับคลิกเข้าไปเลือกรูปภาพนั้น นะครับคลิกเข้ามา มันก็จะอัปโหลดนะรอแป๊บเดียวปุ๊บนี่เรียบร้อย พอกรอกหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกท่านคลิกตรงนี้กดตรงนี้เอานิ้วจิ้มตรงคำว่า next สีน้ำตาลเนี่ยคลิกเข้าไป พอมันขึ้นหน้านี้แล้วเห็นไหมครับว่าขอรับรองว่าข้อมูลที่กรอกไปนั้นถูกต้องครบถ้วนเป็นจริงทุกประการ นะครับ หรือมาดูตรงนี้แพ็ก3ถึง3เนี่ย3หน้าครบแล้ว หรือว่าท่านอยากจะกลับ นะครับไปเช็คอีกรอบ ก็กดคลิกตรงนี้เข้าไป back ขึ้นไป นะครับ back ขึ้นไปเรื่อยๆ back ขึ้นไปเรื่อยๆไปดูตั้งแต่ข้อแรกในกรอกถูกต้องไหมชื่อเลขที่บัตรประชาชนเลขที่สำเนาบัญชีถูกต้องไหมถ้าด้านแรกครบคิดว่าถูกต้อง next กด next บัญชีถูกไหมกรุงไทยไทยพาณิชย์ออมสินชื่อถูกไหม เลขที่บัญชีไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับไม่ต้องมีขีดเส้น นะมาถึงหน้านี้อัปโหลดภาพลงไปแล้ว connect ต่อมาถึงหน้านี้นะครับหน้าสุดท้ายแล้วทุกท่านครับนักเรียนครับให้นักเรียนใช้นิ้วจิ้ม นะครับ คำว่า submit ตรงนี้เพื่อที่จะส่งข้อมูลที่เราได้กรอกไป นะครับส่งข้อมูล นะทุกท่านครับคลิกเลยกดเลยนะครับ submit ลงไปปั๊บ เอกสารกำลังดาวน์โหลดกำลังโหลดแล้วก็ส่งข้อมูลกลับ ไปยังฐาน นะครับข้อมูลของโรงเรียนเพื่อโรงเรียนจะได้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาถึงตรงนี้แล้วเขาบอกว่าแต้งขอบคุณหลายๆนะฮะ โรงเรียนได้รับข้อมูลเรียบร้อยหากต้องการแก้ไขข้อมูลให้ติดต่อคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการเช็คอีกรอบว่าถูกต้อง ต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงต้องใช้ความอดทนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ครูเองก็ปวดหัวเหมือนกันนะฮะผู้ปกครองก็เชื่อว่า <laughs> คงจะปวดหัวเหมือนกันเพราะว่าหลายๆเรื่องเอาง่ายๆขนาดเรื่องระดับโลกระดับประเทศเนี่ย ทุกวันเนี่ยมันยังมีผิดพลาดแต่ต้องใช้เวลา อย่างเช่นวัคซีนเนี่ย ท่านรอมากี่เดือนกี่ปีนะฮะ ก็นานเหลือเงินเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับระบบมันช้าครับระบบราชการ นะครับดังนั้นก็อดทนนะฮะเพื่อลูกหลานของเรา นะครับแล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีในอนาคตนะครับแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเลยซึ่งโลกยุคนี้สมัยนี้มันมีความจำเป็นครับต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้เอาล่ะผมคิดว่าคงจะพอไว้เพียงแค่นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอ การสอนนะครับขั้นตอนวิธีการกรอก เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านกับนักเรียนไม่มากก็น้อย นะครับผมก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้ารีบทำคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็รอข้อมูลต่างๆจากฝ่ายข้อมูลส่งให้ผมก็พยายามทำคลิปให้พยายามเข้าใจให้ได้ง่ายที่สุดนะครับสงสัยอะไรยังไงติดต่อครูประจำชั้นทางไลน์ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลารับชมนะครับเพื่อลูกหลานของเรานะครับขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพ นะครับให้ดีที่สุดนะครับพวกเราต้องผ่านมันไปให้ได้ วันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านครับ